โอเคครับ ก็สวัสดีนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมปริญอยู่กับช่อง prinandplai นะ วันนี้ผมก็จะมา react เพลงที่มีคนขอกันเข้ามา ซึ่งอันนี้ก็เป็นความผิด ผมเองซึ่งมีคนขอมานานแล้ว แต่ว่าช่วงก่อนหน้านี้ผมมีการย้ายที่พักย้ายงานก็เลยมีปัญหานิดนึง ก็เลยไม่ได้ react แล้วก็เพิ่งกลับมา react ช่วงอาทิตย์นี้นะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมา react เพลงวัดใจของหน้ากากหลวิชัยคาวีนะ ในรายการ The Mask วรรณคดีที่มีคนขอกันเข้ามา ก็ก่อนที่เราจะไปดูเพลงวัดใจเนี่ยเป็นเพลงของวง Silly Fools นะ ซึ่งเป็นเพลงที่แบบหู ตำนานก็ว่าได้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้ากากหลวิชัยคาวี หรือแจ็คกี้กับปอร์เช่ของวง Trinity เนี่ยจะร้องเป็นยังไง โอเคปะไปดูกัน ต้องดูว่าเขาจะดีไซน์โชว์มาเป็นแบบไหนนะ
ไม่ว่าจะสูงแค่ไหนจะไปถึง
โอ้ มีคอรัสด้วยรอบนี้
ไม่มีคำว่าสูงว่าได้หากใจถึง จะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหนจะ ฝ่าไป
feel เหมือนแบบ
ร้อนเป็นฟืนเป็นไฟ
บรอดเวย์ละครเวที
จะฝ่าไป
ใจหนึ่งบอกให้กลับบ้านอีกใจหนึ่งบอกให้เดินหน้าเจ็บนิดเจ็บหน่อยเป็นไรให้อุปสรรคหลอมใจเป็นเหล็กกล้าจะดีไม่ดีต้องดิ้นรนเลือกที่จะทำแล้วก็ต้องทนอย่าไปพูดพลามให้มาความปัญหานี้ไม่ได้สุดท้ายตะพุ่งชนสุมไฟในใจให้เดือดพล่านอย่าไปสนคำคนที่มันต่อต้านมีใครเกิดมาแล้วสบายบ้างเป็นคนเหมือนกันไม่มีสิทธิ์อ้างคนรักมากมายอยู่เคียงข้างบาดแผลแค่ไหนก็ต้องหอบร่างเราจะฝ่าเราจะฟันเราจะทนบอกกับตัวเองไม่สำเร็จเราไม่กลับ
โอ้ตัดด้วยแรป รามดีมากเลยอะ เป็นรามที่แบบให้กำลังใจ
บ้าน
สุดสุดมาก วิชอบการตัดเข้าแบบนี้มากเลยอะ แบบไม่ได้ใส่แค่ดนตรีอย่างเดียว
มีคนมากมายต้องการจะหยุดฉัน เพราะสิ่งที่เขาฝันมันนั้นไม่ได้ดังใจหวัง
โอ้
แต่ถึงมือไม่พายแทไม่เท้าเธอราน้ำ แต่คิดดูให้ดีหากคิดว่าจะหยุดฉันจะหยุดฉัน
ไม่ว่าจะสู
โห
งแค่ไหนจะไป ถึงไม่มีคำว่าสูงว่าได้หักใจ ถึง
จะหนาวเหน็บหนาวเพียงไห จะฝ่าไป ร้อนเป็นฟืนเป็นไฟจะฝ่าไป
จะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหนจะฝ่าไป ร้อนเป็นฟืนเป็นไฟจะฝ่าไป
เป็นเรื่องที่น่าอายที่มันกลายเป็นเกลียดฉัน ความอิจฉาคือสิ่งใดขึ้นอยู่ที่ใครจะใช้มัน โอ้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 
คงอยากให้ฉันฟูมฟายร้องไห้ให้เธอมั่ง แต่คิดดูให้ดีหากคิดว่าจะหยุดฉันจะหยุดฉัน
เพราะไม่ว่าจะสูงแค่ไหนจะไป
โอ้ยมีการเค้นเสียงแล้ว
ไม่มีคำว่าสูงว่าได้หากใจ เธอ
เกิดมันทั้งทีก็ต้องชนมาด้วยใจอุปสรรคไหนก็มาข้าจะลงกันไฟจะไม่ย่ำอยู่กับที่จะไม่ก้มหัวใครใครจะหยุดใครจะยังกระช่างเขาเราจะไปทางนู่นทางนี่ร้อยหนแล้วก็แม้แค่เกิดมาแล้วก็ตายนั่นคือความจริงที่แท้ต้องพิสูจน์ให้ประจักษ์คนที่โลกจะสลายหยุดทำตอนเนี้ยมีแต่แพ้แล้วก็แพ้คนที่ด่าว่าเรากระจอกคำแค่นั้นไม่สนหรอกเส้นทางเรามันยังอีกไกลจะไม่หยุดหายใจถ้าร่างกายแค่จะหลอกจะเอาคำดูถูกกลับมาจุดไฟไม่ความหวังของเรามาทลายแม้ป่าแห่งนี้จะสูญมาเมื่อไรแต่พยัคฆ์ตนนี้จะไม่มีวันตายเว้ย
โอ้โคตรเร็ว
ล้มลงแล้วก็ไม่แคล้วสิ่งหนึ่งคือฉันไม่ยอมแพ้จะฝ่าฟันแม้เธอนั้นจะกีดกันฉันไม่เหมือนกันไม่มีวันยอมแพ้
โหยังเดือดอ่ะเอาจริงผมว่า อืม
ไม่ว่าจะสูงแค่ไหนจะไป ถึง
ชอบการตัดกลับไปกลับมาของจังหวะแบบอารมณ์เพลงมากเลยอะ
ไม่มีคำว่าสู ง หากใจ
ไม่ว่าจะสูงแค่ไหนจะไป ถึง ไม่มีคำว่าสูงว่าได้หากใจ
โห
เธอ
โคตรเดือด โห
ไม่ว่าจะสูงแค่ไหนก็ไป
โห
เธอ ไม่มีคำว่าสูงว่าได้หากใจ เธอ
จะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหนจะฝ่า
ไม่มีคำว่าสู
ร้อนเป็นฟืนเป็นไฟ จะฝ่าไปหนาวเหน็บหน วเพียงไหนจะฝ่าไป ร้อนเป็นฟืนเป็นไฟ จะฝ่าไป
หนาวเหน็บหนาวเพียงไหนจะฝ่าไป ร้อนเป็นฟืนเป็นไฟ
หนึ่งกองทรายที่ได้ก่อเป็นปราสาทมันก็หนึ่งความฝันที่ต้องทำกว่าจะจากไม่ได้คิดว่าจะชอบแล้วก็เขียนสักกระดาษปล่อยจินตนาลอยหายไปในอากาศเรื่องที่ไม่ดีก็แค่ลืมอย่าไปจำถูกหรือว่าผิดรู้แก่ใจอย่าไปทำไม่มีโชคมีดวงหรือว่ากรรมมีตัวเราเองว่าจะถอยหรือจะทำไปยุดถล่มดินถมกันออกไปเชื่อตัวเองไม่ว่าใครไม่เข้าใจเรื่องนักสู้ที่ไหลเวียนอยู่ข้างในทุกคนจะได้เห็นว่าคุณหรือว่าใครผมแบกความหวังความเชื่อไว้บนไหล่ทุ่มเทกายใจไม่เคยหวั่นเพราะฉัน
โห โห อีกคนแล้วอีกคนคอ
จะฝ่าไป
โห โหทุกคนเอาจริงแบบโคตรดีโคตรดีโคตรดีดีจริง โคตรดีเลยอ่ะผมรู้สึกแบบ โห เอาตั้งแต่เริ่มนะ ตั้งแต่เริ่มอ่ะคือวัดใจที่เรารู้จักอ่ะมันจะขึ้นมาแบบดุดันตั้งแต่แรกเลยอ่ะ แต่ว่าอันเนี้ยเขาดีไซน์การโชว์ออกมาแบบเป็นคอรัสมาก่อนแล้วก็มีเด็กๆมาร้องซึ่งตอนแรกผมนึกว่าจะไม่ได้ล็อกขนาดนี้แบบเดือดขนาดนี้และต่อมาพอขึ้นด้วย ท่อนร้องที่เป็นคอรัสมันก็ทำให้แบบ โชว์ดูมีความน่าสนใจพอเริ่มตัดเข้ามาด้วยแรปไม่ว่าจะแรปรามไหนของโชว์นี้นะแบบคำชัดแล้วก็ความหมายดีมากดีจริงๆเขาคิดคำมาได้ดีและเข้ากับเนื้อหาเข้ากับอารมณ์เพลงมากๆเลยซึ่งแบบดีมากๆแล้วก็การไต่ระดับอารมณ์ในโชว์อ่ะคือมันไม่ใช่กราฟคือถ้าเป็นวัดใจอ่ะเพลงเก่ามันจะแบบขึ้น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 แต่เนี้ยมันเป็นแบบเหมือนมาแบบค่อยๆขึ้นแล้วก็ขึ้นแล้วก็มีจุดพักนิดนึงแล้วก็ค่อยขึ้นไปอีกอ่ะซึ่งมันทำให้เราอ่ะรู้สึกแบบเป็นอีกโชว์หนึ่งที่ดีดีแบบดีจริงๆคือแบบ หน้ากากหนวิชัยคาวีแบบแจ็คกี้กับปอร์เช่นี่คือแบบ โห ดีไซน์การแสดงได้ดีมากเลยอ๋อแล้วก็เรื่องเสียงอ่ะมีการแบบทั้งแบบขึ้นสูงมีการเค้นบางช่วงซึ่งมันทำให้แบบ ได้อารมณ์ซึ่งแบบวัดใจที่แบบขึ้นไปถึงแบบจุดสูงสุดแล้วว่า ดีมากเลยจริงๆก็สำหรับผมก็ประมาณนี้นะใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างหน่อยอยากรู้เหมือนกันว่า คนที่ดูอ่ะคิดเห็นยังไง ซึ่งแบบหูผมประทับใจมากจริงๆนะสำหรับ เพลงวัดใจของหน้ากากหนวิชัยคาวีแบบสุดมาก โอเคครับก็ประมาณนี้นะก็เดี๋ยวคลิปหน้าเป็นคลิปอะไร มีคนขอ เพลงไว้เหมือนกันของ Trinity นั่นแหละก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอดูว่าจะได้ทำช่วงไหนนะยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามผมด้วยนะโอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะบาย เจอกันอย่าลืมตามนะอย่าลืมกด Subscribe ด้วย